อ้าวนะครับ ตอนนี้นะครับ tiktok นะ เพิ่มเงินโบนัสครับ ให้เป็น 2,000 แล้วนะครับ รีบเลยนะ ใครที่กำลังขาดรายได้นะครับ ใครที่กำลังหารายได้เสริมนะ ที่มันไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ ชวนเพื่อนกันมาเล่น tiktok เยอะๆนะครับ ตอนนี้ tiktok แจกโบนัสให้ถึง 2,000 บาทต่อคนแล้วนะครับ แต่มีข้อแม้แค่ว่าคนที่เราเชิญมานะ เขาก็ต้องเล่น tiktok จริงๆนะครับ จะต้องเป็นมนุษย์จริงๆนะ ไม่ใช่ ID ผีหรือไม่ใช่ว่า make ID ขึ้นมานะครับ เพราะว่า tiktok เนี่ยเขาจะให้นะครับครบ เขาจะให้รางวัลนะครับ ครบ 2,000 เต็มๆ ก็แต่เมื่อ user ที่เราชวนมานะครับ เล่น tiktok ครบ 14 วันนะ เห็นไหมเห็นตามนี้ไหมครับ วันที่1เห็นนะมันจะไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นี่ ID นี้ของแม่ผมเองนะเล่นไปถึงวันที่ 8 แล้วนะครับ อันนี้ก็ลูกอีกคนหนึ่งไปถึงวันที่ 4 นะ พอครบ 14 วันนะครับ ID นี้ตอนที่เขาแจก 1,000 เห็นไหมครบ 14 วันผมจะได้ 900 นะครับ แต่ว่าเขาจะให้มาก่อนประมาณตอนนั้นผมได้มา 500 นะครับ แล้วก็ครบ 14 วันจะได้อีก 900 นะครับ ส่วน ID ล่าสุดที่ผมชวนสมัครได้นี้นะครับ ก็ตอนแรกเขาจะให้มาก่อนเลยนะครับ 200 บาทก็คือประมาณ 2 ล้านแต้มนะครับ ประมาณ 2 ล้านคะแนนนะก็คือประมาณ 200 บาทเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับ เข้ามาที่หน้าพอร์ตของเราเลยนะเป็นตรงนี้สามารถที่จะถอนไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าพอ ID หรือ User ที่เราชวนมาสมัครนะครับ เล่นไปครบ 14 วันเนี่ยเขาจะได้อีก 19 ล้านนะครับ ก็คือประมาณ 1,900 บาทนะครับ เพราะนั้น 1 ID เนี่ยนะครับ tiktok ก็ให้รางวัลถึง 2,000 บาทต่อคนเลยนะครับ ถ้าคุณสามารถที่จะเชิญได้ 5 คนนะ คุณก็ได้รับไปเลยนะครับ 10,000 บาทนะ ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะครับ หรือว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายซะทีเดียวนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ชวนกันมาเล่น tiktok เยอะๆนะครับ สู้ๆนะครับ ทุกคนจะต้องผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปให้ได้นะครับ